ขยันทำงานสุดๆครับพี่ๆของเราต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ฮะ ยังไงก็ตามเนี่ยผ่านมา 5 เกมเราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเกมที่ 5 ของวันนี้เริ่มตึงมากถึงขั้นที่ว่า 10 นาทีไปแล้วในเกมยังอยู่กันครบ 12 ทีม
ใช่
นะครับผมยังเป็นคนโกงความตายกันมาเรื่อยๆนะในแต่ละรอบก็มารอดูกันนะครับผมว่าในรอบนี้จะตึงเหมือนรอบที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับที่แน่ๆคือดูสนุกแน่นอน
ดูสนุกแน่นอน
ใช่ฮะตอนนี้มีเกมให้ต้องดูนะครับ KOG ฮะไปไหนฮะ
ใช่ KOG เอาอีกแล้วอ่ะ KOG อีกแล้วอ่ะ
KOG ไปไหนฮะตอนนี้
ผมไม่กล้าเจิมเลย
มีใครไปทับที่เขาอีกหรือเปล่าต้องรอดู
โอ้ยทำเยอะเหลือเกิน
นะ
จากเฮฟวี่เปลี่ยนเป็น MDH ซะงั้นนะ
ครับผม
ปกติ MDH เล่นขวาแบบขวาไกลๆเลยนะ
เซมนายมีล้มหนึ่งนะรอดึงฮะ
ดึงได้นะครับ
แต่จะ
แท็กมือข้างกำแพงหรือเปล่า
แท็กไหมอ้าว
อ๋อไม่ใช่
อ๋อนั่น โอเค
อ๋อล้มจริงอันนี้ล้มจริง
ขออภัย ล้มจริงแล้วนะ
มาครับเดนนายเสียหนึ่งนะแต่ว่าแรกหนึ่งอีลิมมาเหมือนกันกับเพื่อนตัวเองไปด้วยแต่ว่า MDH บวกกับ KOG ครับกลายเป็น KOG ดูจะได้เปรียบนะ
นั่นเสีย
แลกกันไปแลกกันมาครับ แลกกัน2-2ไปแล้วด้วยนะสำหรับ KOG
แม่แต่ไฟช่วงแรกนี่เป็น KOG อีกแล้วนะครับผมแล้วนั่นแหละครับผม KOG ครับ โอ้โห อันดับ 12 ฮะ ยังไงครับขอภาพกีฬามันๆหน่อยฮะเกิดอะไรขึ้น
มาดูภาพกีฬามันๆกันครับเกิดอะไรขึ้นนะ
ยังไง
คือไฟตัวเนี้ย ปะทะแบบ 2-2 โอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โห อ้าวโอ้โห
เฮ้ยแลกกันเร็วมากครับ
แลกเร็วมากเลยนะนั่นดิ
โอ้โหเหตุการณ์เร็วมาก
โอ้น่า ก็คือคงเป็นช็อตดวลปืนกันแหละแต่ว่าน่าจะไม่แม่นพอนะผมก็เลยเสียไปนะครับผม
เป็นการลงที่วัดใจเลยว่าขาใครแตะพื้นแล้วข้างหน้าตัวเองเนี่ยมีปืนก่อนคนนั้นได้เปรียบ
ใช่ใช่ ครับผม
นั่นแหละครับแล้วกลายเป็นว่า KOG เราตอนแรกก็พลิกมาได้แล้วนะ อ้าว
อ้าว DY ออกนะครับผมตอนนี้ฮะ
ช็อกสิครับแบบนี้รออะไรครับ11 อยู่ดีวายครับจากอินโดนีเซีย
ออกเร็วนะทั้งคู่เลยนะครับ
เหมือนจะเห็นขึ้นเป็นชื่อรถระเบิดว่าขับรถผ่านทาง
อาจจะมีขับผ่านแล้วโดนนะครับผม
อ้าวลงไม่ทันครับยังเหลือทีมไทยให้ลุ้นครับสำหรับนิกมากาแล็กซี่และอีโวฟินิกครับ
ครับผม
ไป
นี่รู้นะมีคนแถวนั้นครับแต่ยังไม่กล้าทำอะไรนะ
เอ้ยเซมนายแวะแวะมีนะมีอีโวคนหนึ่งนะครับ เป็นเดอะครุฑหรือเปล่านะที่ชอบลงไป เล่นไปค้ำก่อนให้เพื่อนมาที่หลังนั่นเองครับ
ครับผม
นี่ก็ช่วงแรกครับวงหนึ่งมีฟารางยิงกับ SCS ไปด้วยครับบารากับโจโจ้ได้มาคนละอีลิมครับ
โอ้ย ฟาลาง ใช่ฮะ เจ็บ2เลยนะครับตอนนี้ฮะ
ใช่ครับเหมือนจะล่าแต้มตามขอบวงนะครับไหลมาตรงท่าเรือครับเมืองนี้ โอ้เล่นเสมืองใหญ่เลย รอโซกันต่อครับวงแรกในด่านนี้ก็จะเป็นเฟสฟาร์มที่ต่างประเทศเนี่ยจะชอบมาก
ครับผม
เน้นดักเน้นรอแล้วก็มีการรอวงไปจนถึงดักบ้านเลยทีเดียว
นี่ครับผมวันทานครับ ได้มาครับผมทางฝั่งของ PGM นะครับผมแล้วนี่มาเจอหน้ากันตรงนี้ยังไงครับบอมเทร่วงครับ
ลงไปครับ
โอ้โหปิดวอลเซฟปั้นเลือดไปก่อนนะครับผมตอนนี้บานฮะเอาไงดี
โอ้โหบานลงไปครับตอนนี้ชุบมาดึงก่อนเสียวัฒานครับตรงนี้เล่นแรกยูซี่กับลูกซองครับ
อุ้ยเจ็บเจ็บยังไงฮะไล่หลังมาอุ้ยเกือบตายนะครับผม
กองไฟก็มาสุ่มไฟค่ายลูกเสือ
ใช่ฮะ
หันมาซ้ายแล้วยิงสะบัดล่วงไปไม่น่ายากสำหรับเฟิร์สไรเดอร์อีคริป
โอ้โดนยิงเรียบร้อยครับบานไปครับ
แต่วีเกมมิ่ง move ออกไปแล้วนะไม่มีการเข้ามาโคเพิ่มครับ
ครับผม
ต่อกันไหลชุบครับต้นเกมสำหรับวีเกมมิ่งก็ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่
ก็เฟิร์สไรเดอร์ก็ได้แต้ม elim มานะครับ3แต้มนะครับแต่ตัวเองก็เจ็บ2เหมือนกันนะครับผม
ใช่
อาจจะรอดึงเพื่อนเอานะครับผม
นั่นแหละส่วนเฮฟวี่ครับตอนนี้ขยับแล้วครับถ้าดูจากโซนตอนนี้เนี่ยในส่วนของตรงกลางเองผมเชื่อว่าน่าจะมีทางด้านของ eArena ด้วย1ทีม กำลัง move เข้ามานะน่าจะเป็นบ้าน6หลังตามคอนเซปต์หรือเปล่าเห็นแผงเขาตั้งมาบ่อยนะ
ครับผม
หรือว่ามีนิกมาด้วยถ้า eArena เนี่ย move ช้าอาจจะเจอทางด้านของนิกมาที่ตามหลังมาอีกทีหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าเฮฟวี่เนี่ยขยับลงมานะอาจจะเป็นไปได้ว่าวงเนี่ยตีลงข้างล่างด้วยความที่มีเครื่องอ่านวงเหมือนที่ให้สัมภาษณ์ไปที่น้องทางฝั่งนิกมาครับบอกว่าเรามีเครื่องอ่านวงสามารถดูวงในเฟสถัดไปได้ล่วงหน้าก่อน
ใช่ ก็มาเตรียมตัวก่อนเนาะ
ใช่ครับเป็นการหาข้อมูลที่รวดเร็วครับ
ตอนนี้มีเสียงปืนเคาะมานะครับหน้าเนปจูนฮะ ยังไงเนี่ยเอ็กซิสกำลังจะเจอกับเฮฟวี่นะมีอ้อมข้ามกำแพงมาเจอกันเปล่ามองหน้ากันไกลๆครับตรงนั้นยังไงดี วอซ้อนวอครับ รอจังหวะน่าจะเตรียมฮะวางกองไฟมาโดดมาเปิดวออัดไปก่อนครับตรงนี้หมุนหลบมายังไงเจอป่ะนั่นแหละครับผมอัดหน้ามาติดโคโนฮะ
เอ้ย
ร่วงเองครับเนปจูนนะ
ยาวครับฝืนเล่นแบบนี้ครับแล้วเฮฟวี่เปิดเกมบุกด้วยนะ ซัดอิลิมมาไหวไหมครับมีโซนด้านซ้ายด้วยอัลฟาโลออกข้างมาเหมือนกันก็แล้วเปิดโดรนนะ ลากมาโซนจากทางเฮฟวี่เยอะมากครับแต่ว่าการก่อกลุ่มของเอ็กซิสเนี่ยตรงนี้ก่อกองไฟแล้วสวนครับ สวนได้ด้วยนะตรงนี้สำหรับทางเอ็กซิสครับแต่ว่าไฟเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่มากขนาดนั้นเท่ากับเฮฟวี่ครับพอมีพื้นที่เยอะก็วิ่งอ้อมเข้าหลังมาได้แล้วตัดได้รัวๆครับเป็นเอซิสปอร์ตจบอันดับ 10
ใช่ฮะ ตอนแรกก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะสักพักวอลลงรัวๆเริ่มไม่โล่งแล้วนะครับผม กลายว่าต้องตั้งกำแพงสู้กันนะครับตรงนี้มาเจอกันต่อครับผมยังไงดีครับเรฮะ โอ้โหโดนสเปดยิงนะครับผมจากทางฝั่ง SES นะครับผม
ใช่ครับวัยรุ่นมาเลครับเจอกับวัยรุ่นอินโดตรงนี้แลกกันไปแล้วส่วนอีโวฟินิกของเราครับชิวจัดครับพื้นที่นี้ได้วงฟ้าแถมไม่มีใครทับครับเพราะว่า phase นี้ไม่มีทีมแฟลช ไล่มาครับวงตบขวาล่างครับเอาละเยน่าไม่มีนะขออภัยนะครับผมพูดถึงไปสักไกลเลย
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นแค่นิกมานะครับ ดูกันต่อครับวงไปเฟสขวาล่างนะคาดการณ์ว่าอาจจะตบลงล่างมีแววเหมือนกันนะที่นิกมาจะได้พื้นที่ตรงนั้นแบบฟรีๆด้วยเพราะวงมันตีลงขวาเรื่อยๆครับ
ใช่ใช่แล้วเหมือนว่าน่าจะ ได้พื้นที่ตรงนั้นแล้วเลือกได้เลยนะว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับผม
บุฟเฟ่พื้นที่จับจอง
ใช่ครับ อ่ะ
สบายละแบบนี้
ดูกันต่อครับผมทางฝั่งของ VGM ครับบานกลับมาแล้วนะครับผม
ครบเซตกันไปแล้วดันจากซ้ายล่างด้วย
อืม
ถ้าพื้นที่เนี่ยเลือกเข้าพลาดขึ้นมาเนี่ยถ้าเลือกเป็นข้างล่างเนี่ยอาจจะเจออย่างนิกมาที่รออยู่แต่ถ้าขึ้นจากซ้ายบนไปเนี่ย ก็จะมีแก๊งอินโดนีเซียรอเพียบเลยรวมถึงทีมไทยครับ
ใช่ฮะ อืม
เฮฟวี่ก็มีด้วยลืมไปตรงค่ายทหารนั่นเอง
อืมใกล้ๆกันหมดเลยเนาะ
โอ้โหไปได้หมดครับเลือกเอาครับมีพื้นที่มีเวลาให้เล่นอยู่
รอเคลื่อนที่กันนะครับผม3วินาทีตรงนี้ฮะแล้วเดินหน้ามาเจอกันตรงนี้ยังไงครับผมทางฝั่ง MDH ครับพยายามจะตามไล่มาอยู่ครับยิงร่วงไปฮะ สามได้ครับผมเรียบร้อยนะดอนคลายนะครับผมเก็บในส่วนของ GD นะครับผม
สุดยอดมาแล้ว
6 elim นะครับผมสำหรับ MDH ในรอบนี้นะครับผม เริ่มที่จะ ยิงได้บ้างแล้วนะครับผม MDH ตอนนี้มีดึงเพื่อนด้วยนะ
ไปครับตรงนี้ First Rider Eclipse อย่างที่ท่านที่ดูครับลงมาเนี่ยอย่าลืมว่าด้านบนมี Evo Phoenix นะแล้วมาพร้อมกับ UAV ด้วยคือชัดเลยว่า Evo Phoenix พร้อมไล่พร้อมตีครับทางผ่านเข้าวงพอดีเลย สแกนเจอคนครับ First Rider ถอ้ย
โอ
โอ้แล้วพื้นที่จาก high ground ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่ดีครับสำหรับทาง Evo Phoenix ในการยิงกดลงไปนะ
ใช่ฮะ ค่อนข้างดีเลยยิงจากที่สูงได้นะครับผมมองเห็นหมดนะ
แต่ว่าเจอคนครับ Evo ก็ต้อง save ตัวเองบ้างครับ ไม่ไหลไม่ไหลไปหมด ดูว่ามีโยกไปไหนอีกไหมครับออกข้างเรื่อยๆน่าจะหารถหรือเปล่าสำหรับ Evo Phoenix เพราะวงรอบนี้ไปไกลมาก
น่าจะเดินดูเรื่อยๆนะเผื่อเจอตามขอบตามอะไรอย่างนี้นะครับผม
สไตล์เคลียร์หลังแหละนะสำหรับทาง Evo Phoenix ครับ เน้นเล่นเคลียร์หลังไปก่อนวง2ยังไม่เจ็บเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องทำเวลานิดนึงเพราะว่าเลือดก็จะเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ด้วย
ครับผม VGM ครับเดินไปข้างหน้านี่เจอนะครับเซมนายเขายืนรอกันอยู่เต็มเลยแต่ว่าน่าจะยังไม่เห็นนะ
ต้องช่วย ไม่มีทางเลือกครับเสียงรถมันดังนะเซมนายรู้ตัวครับ
ใช่ฮะผ่านหน้าขนาดนี้นะครับผม
เอาแล้ว
เอายังไง จะชาร์จเลยปะเข้าทำครับบุกเข้าหน้าต่างมาตอนนี้ยังไงดีครับดากอเก็บข้างนอกไปได้นะครับผมทางฝั่งวันทานครับ
เอาแน่
บานครับเดินเปิดมาเห็นเขาขอบตรงรั้วตรงนั้นโอ้ยโดนไปฮะยังไงดีเจ็บๆอยู่แต่ว่าหัวไปก่อน
ครับ มีสะดุ้งนิดหน่อย
สตาร์ทรถ
เซมนายครับโซนมาพื้นที่ได้ดีครับแล้วระเบิดมาอีกทีหนึ่งเจอครับดีบีเกมไปสู้ไปครับได้หนึ่งอีลิมมาครับ
โอ้2อีลิมเลยนะตรงนี้ฮะ ดันไหมฮะเซมนาย
ตี3คนขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าทางด้านของวีเกมมิ่งเองทิ้งด้วยครับทิ้งออกไป1คนเพื่อไปดึงชุบกันที่ด้านล่าง สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าไฟแรกนี่โดนใบด้วย
ครับผม
จากการปา skill A124 เข้ามาจากทางดิวบีของเซมนายครับ
เซมนายได้ที่ดีด้วยแหละนะครับผมแล้วก็โดนวงบีบมาเนาะ
ใช่
VGM ก็เลยไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับ
ครับต้องตีครับแต่สู้ไม่ได้ต้องถอยครับแบบนี้ทำถูกต้องครับยังพอมีเวลาในขณะเดียวกันครับ First Rider Eclipse เองตีจากซ้ายด้านข้างมาครับจำนวนคนจะพอเล่นหรือเปล่าครับรวมถึงด้านบนเองเนี่ยมี
โอ้โห
อีกหนึ่งทีมด้วยรอเสิร์ฟอยู่ใกล้ๆครับ โยกมาตรงนี้โอ้โหวีเกมมิ่งดึงกลับมาได้ครับความใจเย็น ทีนี้ก็เหลืออยู่ที่เวลาครับสำหรับวีเกมมิ่งว่าจะกลับมา set fight ได้ทันหรือเปล่า รวมถึงทีมไทยครับ เอากับ First Rider เจอกับ Evo Phoenix ครับแล้วดันมาโดยโจ้นะโดนระเบิดจากโซชาครับตัดขึ้นมาตรงนี้ลำบากตัวเองนิดหน่อยครับแต่ว่ายังพอจะดึงกลับมาทันอยู่เอาครับออเรดี้ต้องเล่นค้ำเอาไว้ก่อนครับแล้วเบรกเกมมาสะบัดมาตรงนี้หนึ่งน็อกสวยครับแล้วก็คุดขึ้นไปแลกหมัดตรงนี้น็อกคืนมาออเรดี้มาช่วยไม่ไหวครับแต่ว่าโจ้ตามมาช่วยเก็บอีกหนึ่งคนเอาครับยังพอมีเวลาครับดึงกลับมาก่อนสำหรับ
เอ้า อุ้ยออมหลัง ออเรดี้ร่วง
Evo Phoenix ไปต่อครับแต่ว่าเสียงรถมันดังแล้วไม่รู้ว่าใครขับอยู่แถวนั้นครับแต่ยิงมาตรงนี้โจซ้ำมาหนึ่งอีลิมก่อนช่วยเอาไว้ได้ครับแต่ว่ายังไม่มีเวลาชุบกอดคุดและช่วยกันเล่นช็อ้ตนี้เป็น
โอ
Already กับโมชิ combo พลิกเกมให้กับ Evo Phoenix ไป
ก็เกือบไปอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ใกล้ๆตรงนั้นนี่น่าจะต้องเดินอีกสักพักเลยนะครับกว่าจะเจอจุดที่มันปลอดภัยครับตรงนี้ยิงกันอยู่ครับ G-Day ฮะยังไงดีฮะเนตมาโอ้เนโรสวยครับผมตามมาชาร์จเข้ามาในวงตรงนี้ยังไงฮะ
โอ้ยไปแล้ว
นวงกันอยู่กลางวอลครับแต่ว่าเหมือนจะยิงโอ้โหหันไปหันมานี่คือกระสุนรอบด้านเลยฮะ
นั่นแหละครับผม
ข้างวอลครับยังไงวอลแตกเปิดมาเจอเรียบร้อย MDS ครับออกครับอันดับ7ครับผม
โอ้เจอโถมในพื้นที่ระยะประชิดครับผมสำหรับทางฝั่งของ ACS ด้วยครับ
ใช่ฮะ
พอพื้นที่ที่แคบประชิดมันเยอะเกินไปครับและอินโดนีเซียเขาเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับการโถมแบบตีขึ้นมาทั้งแบบทั้งตี้อ่ะ
นี่ฮะดูช็อตนี้อีกทีหนึ่งฮะ already ฮะ
ดาว 1ดาว 2ครับ
โอ้โดดมาช่วยฮะเปิดวอลแล้วโดนยิงสวนนะครับผมแล้วนอกวงครับโมชิฮะพยายามจะเคาะให้อยู่นะครับผม
และเป็นโมชิด้วยนะที่ได้ช็อตสุดท้ายครับกับการยิงเป้าล็อกค้ำเอาไว้ครับ
ครับผมนะ
ถ่วงเวลาไว้ตรงนี้ทำได้ครับแล้วดันขึ้นมาสำหรับเซมนายครับ
ยังต้องไปต่อนะครับเซมนายจากที่ตอนแรกเหมือนจะไปไล่ VGM นะครับผมตอนนี้เหมือนต้องรีบถอยแล้วนะครับผม
แต่อีโวฟินิกดันมาแล้วนะข้างบ้านครับได้ยินเสียงปืนนะขยับมาใกล้ๆกันครับ
ใช่ฮะ หาที่ก่อนเลยฮะ
โอ้แล้วเสียงใครวางแถบกิ๊กกิ๊กกิ๊กแถวนั้นครับเซมนาย set up fight รอครับ กะว่าจะหยุดอีโวฟินิกแล้วและยิงสะกดโดดยิงยังครับแต่ว่าโดนไล่มานะอีโวฟินิกไล่มาแล้วครับ
อุ้ย
จะเสี่ยงหรือเปล่าฮะอยากลองของก็เอามา
น่าจะอยากได้ฮะ แต่ว่าก็เซตเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยค่อนข้างเป็นที่เปิดอยู่นะครับ ไม่เข้าบ้านนะครับ
ใช่ครับผมช็อตนี้น่ามีลุ้นมากๆครับโอฟินิกซ์ถ้ามี M79 สักกระบอกครับอาจจะได้มีประเด็นกับการเปิดน็อกกับเซมนายครับในขณะที่เซมนายตอนนี้เนี่ยเรื่องของ skill เองก็ set up มาพร้อมนะ
เอ้ายังไงฮะ
โอโนมาพร้อมเล่นรวมถึงพื้นที่ที่โซนอยู่ด้วยครับ
เข้าปะ น่าจะอยากเข้าเหมือนกันนะแต่ว่าตึงกำลังกันไว้ครับแล้วตอนนี้ทางฝั่ง EVOS เองก็ อาจจะต้องยอมขยับนะครับแล้วนั่นก๊อตคูดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมก็คุณ
เจ็บ
เอาแล้วเขาหัวไปครับโจ้นะฮะยิงลอดหน้าต่างเข้ามาเปิดน็อกแรกครับเซมนายล่วงครับแล้วตรงนี้ดันสูงทันทีครับ
อู้ สวย โอ้ระเบิด
โอ้แต่ระเบิดจากนิวบีครับล็อกก๊อตคุดเอาไว้แล้วล่วงเลยครับออเรดี้ไปช่วยไม่ทันครับตำแหน่งไม่ถึง
โอ้ก๊อตครูซฮะออกเลยนะครับผมแต่ว่านี่ก็แลกกับบิงซูเหมือนกันครับผม
โอ้แล้วยื้อนานครับช็อตนี้อีโวฟินิกครับจะเป็นฟินิกที่ไม่มีวันตายหรือเปล่าโยกมาตรงนี้ช่วยเอาไว้เอ้ยออเรดี้
หลบข้างกำแพง ใช่เห็นมาอุ้ย อุ้ย
โจเล่นเข้าให้อีกแล้วครับถือว่าช่วยกัน
ปีนออกครับสวยครับยังพอเอาแต่โดน
เฮ้ยแล้วโดนดักหลัง
ใช่ฮะ โอ้โห ล้อมหน้าล้อมหลังหมดเลยแต่ว่าดึงได้ฮะโดยโจ้นะครับตรงนี้
ยังพอมีเวลาครับโมชิยื้อไว้ให้ก่อนครับละลายวอลไปครับแล้ววงมันบีบเฟสนี้มันแรงมากครับแล้วโมชิออกได้ไหมยังพอออกได้อยู่
โอ
โดดมาใช้เวลานานมากครับโจเริ่มจะค้ำไม่ไหวครับโจเริ่มจะค้ำไม่ไหวแล้วครับแล้วโมชิขึ้นไปช่วยกันปูมาแล้วโจเจ็บหนักมากครับโอ้แล้วล่วงครับโมชิมีเข็มฉีดยาฉีดตัวเองมาก่อนซื้อเวลาอีก2วิจะตื่นแล้วจะตื่นแล้วแป๊บนึงโอ้แล้วอ้อมหลังมาก่อนครับซักออเรดี้แล้วใช้เข็มชุบตัวเองไม่ทันครับเหลือออเรดี้คนเดียวยืนไม่ไหวครับอีโวฟินิกพลาดให้กับเซมนายใน
้ โอ้ โอ้
phase นี้ครับ
โอ้มันตึงยากมากจริงๆนะเพราะว่าเพื่อนล้มไปเยอะครับแล้วจังหวะต้องยื้อให้มันไม่ทันจริงนะเซมนายเซตบ้านมาดีเหมือนกันนะในรอบนี้
ใช่ครับ ดึงนานครับบวกกับพื้นที่ที่เรียกว่ามีเยอะกว่าโอกาสเลยมีมากครับส่วนอีโวฟินิกพื้นที่โดนบีบมา
ครับผม
แล้วมันเป็น fight บังคับที่ต้องเข้าทางเดียวฮะ
เอ้า
โอ้โหส่วนนิกมากก็มาดักเหลือดิวคนเดียวเอาไม่อยู่ครับ
โอ้
เซมนายครับ
เซมนายฮะ
ปิดเกมท้ายให้เลยครับ
ก็ดูมีทรงมาตั้งแต่ช่วงแรกๆด้วยเหมือนกันนะว่าแบบว่าค่อนข้างจะมาในรอบนี้เหมือนกันจนกระทั่งได้แบบว่าโอ้โหอันดับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วดูจากการเซตบ้าน
ใช่
ช็อตเมื่อกี้ดวลกับฟีนิกซ์นี่ถือว่าค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับผมโอ้โหแล้วกลายเป็นเกมของ
นี่ขออวดหน่อยเขาจะอวด
มาเลเซียครับ
ดูฮะ
เอาครับ2เกมท้ายเป็นต่างประเทศไปซะ